สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ วันนี้มีสกู๊ปพิเศษว่าราคา 14,990 บาทเนี่ย เพื่อนๆจะซื้อ notebook หรือว่าประกอบคอมพิวเตอร์คุ้มกว่ากัน เรามาดูในเรื่องของ notebook กันก่อนครับ ต้องบอกตามตรงว่ามีตัวเลือกให้ซื้อห่างกันไม่มากมายเท่าไหร่นัก และในงบ 15,000 บาทเนี่ยมีข้อจำกัดค่อนข้างมาก ซึ่งในงบนี้จะได้ notebook มือหนึ่งที่แรงสุดอย่าง Core i3 บวก GT 720M แล้วก็ A6 บวก R5335 ที่แรงเพียงพอจะให้ใช้เล่นเกม ทำงานหรือว่าดูหนังทั่วๆไปได้ครับ แต่ความแรงจะสู้ PC ไม่ได้ แต่ทั้งนี้ครับข้อได้เปรียบของทาง notebook ก็มีครับ นั่นก็คือได้ความครบเครื่องในเรื่องของการพกพาที่พาไปไหนมาไหนได้สะดวกกว่า และยังมีแบตเตอรี่ในตัว มีคีย์บอร์ด เมาส์ลำโพงที่ PC ไม่มี เพื่อนๆคนไหนที่เน้นพกพาและจบในตัวไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะครับ notebook เองก็เป็นคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งที่ตอบโจทย์ได้ดีในงบ 14,990 บาท เรามาดูในเรื่องของคอมประกอบกันบ้างครับ โดยบอกได้เลยว่าจะได้สเปคอยู่ในระดับเริ่มต้นไปถึงในระดับกลางๆ ขึ้นอยู่กับการใช้งานและการเลือกจัดสเปค ซึ่งเท่าที่ทางทีมงานก็ได้ลองจัดสเปคคิดว่าดีที่สุดมาให้ 2 สเปคด้วยกัน โดยเล่นเกมต่างๆได้เป็นอย่างดีครับ แต่กระนั้นแล้วสเปคนี้ยังไม่รวมตัวสำรองไฟ คีย์บอร์ด ลำโพง การ์ด wireless บลูทูธ แล้วก็เมาส์นะครับ ซึ่งต่างจาก notebook ที่มีมาให้เลย แล้วก็ไม่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่า 14,990 บาทเนี่ย ยังไงซะก็จะได้สเปคที่แรงกว่า notebook อยู่ดี ถ้าให้ทีมงานสรุปกันเลยครับ นั่นก็คือต้องอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆแต่ละคน และลักษณะการใช้งานของเพื่อนๆเนี่ย มีวัตถุประสงค์อย่างไรเป็นหลักนะฮะ เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆใน NotebookSPEC Channel ของเรา สวัสดีครับ